สวัสดีครับรีวิวไก่ต่อส.ง้อไบ้นะครับ วันนี้ก็มารีวิว ข้อแตกต่าง ระหว่างสองสายนะครับ ลูกผสมกับสายโบราณนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เพื่อ อาจจะมีหลายๆคน คิดว่าส.ง้อไบ้โม้ไปเองนะครับว่าลูกผสมหรือว่าอะไรยังไงนะครับมาดูกันนะครับ มาดูลูกผสมคือผสมป่าครับ อันนี้เป็นลูกผสมป่านะครับ พ่อป่าแม่โบราณนะครับเป็นไก่ที่เกิดจากการผสมเทียมนะครับ ตัดหางนะครับตัดหางไว้นะครับ เพราะว่าไม่อยากให้กลัวรอยมันเล็กไปนะครับไม่อยากให้มันถึงโลนะครับ อันนี้เป็นลูกผสม พ่อป่าบวกแม่โบราณนะครับ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ สามตัวนี้เป็นลูกผสมชุดเดียวกันนะสีเดียวกันนะครับ ลูกผสมป่า ตัวนี้ก็ เป็นลูกผสมนะครับ คือพ่อป่านะครับพ่อป่าแม่เป็นลูกผสมอีกนะครับแม่เป็น พ่อป่ากับแม่โบราณนะครับอันนี้ ก็ค่อนข้างเลือดจะสูงกว่านะครับสูงกว่าเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นไก่ผสมเทียมเหมือนกันนะครับ วิธีการผสมเทียมนะครับไก่ป่าต่อได้มาใหม่ๆแล้วรีดน้ำเชื้อนะครับตั้งแต่ ที่ได้มาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าไก่ก็ เอาไว้นานมันก็ยิ่งตกใจนะครับ เชื้อก็อ่อนแอนะครับพอถ้าเรามาขังผสมนะครับ วันดีคืนดีเกือบฟุกนะครับมันผสมนะครับก็คือได้ลูกนะครับ ลูกออกมาตัวเท่านกคุ้มนะครับแล้วก็ตายนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับตายแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นลูกผสมนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้สายโบราณนะครับรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ก็ มีความแตกต่างนะครับทางด้านลักษณะนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ ลองดูนะครับดูกันนะครับมือคนที่คนเก่าก็รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ผ่านๆไปนะครับ อันนี้เป็นสายโบราณนะครับ มาใกล้กันพอดีนะครับ กับลูกผสมนะครับ ผสมป่าพ่อป่าแม่โบราณนะครับก็จะประมาณนี้ สำหรับสายโบราณนะครับ รุ่นราวคราวเดียว ไม่ได้แบ่งนะครับเอามารีวิว แลกเปลี่ยนความรู้กับมือเก่าๆก็ว่ากันไปนะครับ ยังไม่แบ่งนะครับ ก็มีเยอะนะครับ ชุด ก็คือ ฤดูกาลหน้านะครับพร้อมแบ่ง อันนี้ก็ลูกผสมนะครับ สีสาเหลืองนะครับ อายุก็ ดีแล้วนะครับ9 เดือน 10 เดือนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ดูกันนะครับ ระหว่างสายลูกผสมกับสายโบราณมันแตกต่างกันยังไงนะครับ มีความแตกต่างเยอะนะครับ มันก็ พูดถึงไก่นะครับ ท่านใดที่ชอบสายโบราณหรือว่าลูกผสมก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับสายต่อก็คงจะเป็นสายโบราณนะครับ เพราะว่าเราไปก็ไม่ได้เคยเอาลูกผสมอะไรไปต่อนะครับ เพราะว่ามันคุ้นยากนะครับ มันไม่ค่อยคุ้น สายโบราณจับครั้งเดียวก็ ต่อได้เลยนะครับ คุ้นเร็วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ